สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีมินิซีรีส์เรื่อง Winter Vacation วันหยุดฤดูหนาวมาฝากกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือภาคต่อของ Summer Vacation นั่นเองค่ะ บทสรุปในความรักครั้งนี้ของพวกเขาจะเป็นอย่างไร เรามาลุ้นและเอาใจช่วยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เปิดเรื่องมาที่ซออึนแจพระเอกของเรื่อง เขาก็กำลังหาวิธีจะบอกรักโซยองนางเอกของเรา โดยมีแจฮายอนเป็นที่ปรึกษาให้พระเอกนั้นก็ได้ซ้อมขอนางเอกเป็นแฟน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เข้าท่าสักเท่าไหร่ แจฮายอนก็เลยบอกว่านายเจอเธอตั้งแต่ปลายปีที่แล้วทำไมเพิ่งสารภาพรักล่ะ พระเอกจึงบอกว่าผมก็พยายามอยู่นะ แล้วพระเอกก็ได้เล่าให้เขาฟังว่าเขาทำทุกอย่างให้นางเอกมาโดยตลอด โดยการเอาของที่นางเอกชอบนั้นไปให้เธอทุกวัน มันก็คือนมกับกล้วยแล้วก็ยังทำเป็นมายืมสมุดของเธอเพื่ออยากจะได้เห็นหน้าเธอทุกวัน หากวันไหนนางเอกเลิกงานค่ำพระเอกก็จะไปรอรับนางเอกกลับบ้าน แต่แจฮยอนก็บอกว่านั่นมันเป็นสิ่งที่เพื่อนก็ทำกัน แล้วก็ได้ถามต่อว่าจะคบกันปีหน้าเลยหรอ นายต้องคบกันปีนี้สารภาพรักสิ พระเอกก็เลยตอบว่าเพราะงั้นเลยจะทำวันนี้ไง แจฮยอนจึงได้พูดกับพระเอกว่าถ้าฉันไม่บอกนาย นายก็คงไม่ทำสินะคือแค่ได้มองเธอแบบนี้ก็โอเคแล้วครับ แบบนี้ก็มีความสุขดี แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ยังพูดย้ำกับพระเอกอีกด้วยว่าวันนี้ต้องสารภาพรักให้ได้นะ พระเอกจึงบอกว่ารู้แล้วครับ ผมไม่ใช่เด็กสักหน่อย แล้วพวกเขาก็ได้แยกย้ายกัน แล้วแจฮายอนก็ได้ส่งข้อความหาซอจินบอกให้นางเอกนั้นออกมาเจอกับพระเอกหน่อย ซึ่งทั้งสองคนก็ได้วางแผนกันเพื่อเป็นกรรมเทพสื่อรักให้พระเอกกับนางเอกนั้นได้คบกันเป็นแฟนจริงๆสักทีแล้วซอจินก็ได้ดำเนินการตามแผนการที่ได้วางเอาไว้ เธอชวนนางเอกออกมาข้างนอก แล้วเธอก็ขอตัวกลับบอกว่าจะไปอ่านหนังสือก่อน เมื่อแยกทางกับซอจินนางเอกเธอก็คิดว่ามีเหตุผลมากมายที่เด็กม.ปลายมีแฟนไม่ได้ ซึ่งเหตุผลของเธอนั้นก็คือมันทำให้เธอได้เกรดต่ำลง มันทำให้เธอไม่สบายใจ นางเอกเธอก็ได้เดินมาเจอกับพระเอกที่กำลังรออยู่ เมื่อเห็นหน้าพระเอกนางเอกเธอก็ได้นึกถึงคำของซอจีนขึ้นมา ว่าพระเอกจะต้องนัดเธอมาสารภาพรักแน่ๆ ซึ่งตอนนั้นเธอก็ดูจะสับสนอยู่มากๆ แล้วเธอก็ได้ถามกับพระเอกว่านายหน้าแดงมากเลย จมูกด้วย พระเอกก็ถึงกับเขิน นางเอกเลยบอกต่อว่าฉันจะต้องรีบไปทำงานนะพระเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่าฤดูร้อนที่เราเจอกันจนถึงตอนนี้ฉันมีความรู้สึกเดียวที่อยากจะบอก และฉันก็อยากจะคบกับเธอจริงๆ แต่นางเอกเธอก็พูดกับพระเอกว่าฉันขอโทษนะ ฉันยังไม่แน่ใจ และต้องการเวลาคิดหน่อย พระเอกก็ถึงกับเศร้าแล้วก็ขอบคุณนางเอกที่เธอนั้นเสียสละเวลามา แล้วนางเอกเธอก็บอกว่าฉันไปทำงานก่อนนะ กลับบ้านดีๆล่ะแล้วเธอก็ได้เดินออกไป ทิ้งให้พระเอกนั้นรู้สึกผิดหวังมากที่เธอไม่รับรักเขา ส่วนนางเอกเธอก็ได้รู้สึกเสียใจไม่ต่างกัน เธอนั้นมีความรู้สึกที่ดีต่อพระเอก เวลาที่ได้อยู่กับเขามันทำให้เธอมีชีวิตชีวาสดใสและมีความสุขมาก และคิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอก็ชอบพระเอกเหมือนกัน นางเอกเลยตัดสินใจจะกลับไปหาพระเอก ส่วนพระเอกนั้นเขาก็ได้นั่งเศร้าอยู่คนเดียว ระหว่างที่เขานั่งเซ็งๆอยู่นั้น ก็ได้มีสาวสวยมาทักทาย เธอก็คือซูอาเพื่อนห้องเดียวกับพระเอก ซูอาก็ได้ถามพระเอกว่าทำไมนายนั่งเหม่อลอยจัง อากาศหนาวมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ หรือว่าจะโดนทิ้งหรอ แล้วพระเอกก็ได้ถามเธอว่าเธอจะไปไหนหรอ ซูอาก็ได้บอกว่าไม่ไปกวดวิชาก็อ่านหนังสือ พระเอกก็บอกให้เธอไปเถอะพร้อมกับลุกขึ้น แต่เธอก็ได้เดินคุยแบบแอบตีสนิทกับพระเอกซะงั้น ทางด้านนางเอกเธอก็ได้เดินคุยโทรศัพท์มากับซอจิน และก็บอกว่าพระเอกสารภาพรักกับเธอ แต่เธอบอกไปว่ายังไม่แน่ใจ แต่แล้วเธอก็ได้เห็นพระเอกอยู่กับซูอา ที่ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะสนิทสนมกันซะด้วย นางเอกจึงรู้สึกไม่พอใจแล้วก็เดินกลับไปทันที แล้วพระเอกก็ได้มาหาแจฮยอนด้วยท่าทีที่หงอยๆ แจฮยอนจึงถามว่าโดนปฏิเสธมาสินะ พระอุบลงบนโต๊ะอารมณ์แบบคนอกหัก แจฮยอนจึงได้ตะโกนเรียกซึนจุนให้ออกมากินอาหาร พระเอกก็ได้ถามว่าพี่ซึนจุนอยู่ที่นี่ด้วยหรอ พระเอกจึงได้ขอตัวกลับเพราะเกรงใจซึนจุน ซึนจุนก็ได้บอกว่านายไม่ต้องหลบหน้าฉันหรอก ฉันไม่ได้จะจับนายกินซะหน่อย ซึ่งพระเอกกับซึนจุนนั้นก็ยังคงรู้สึกอึดอัดใจกันเรื่องที่ซอจินนั้นขโมยเงิน แล้วแกล้งนางเอกในตอนนั้น ทำให้พวกเขาไม่ได้คุยกัน แจฮายอนจึงได้บอกว่าพวกนายควรขอโทษกัน ซึนจุนก็บอกว่าไม่เป็นไรคำขอโทษมีคนใช้เยอะแล้ว รู้สึกเสียใจสารภาพรักหรือปฏิเสธความรู้สึกแบบนั้นฉันรับได้มากกว่านาย พระเอกเลยถามว่าพี่โดนซอจินปฏิเสธเหรอครับ ทำเอาเขาถึงกับนิ่งไปเลย ทางด้านของนางเอก เธอก็ได้มาทำงานและก็เอาแต่นางเศร้า ซอจินจึงถามว่าเป็นอะไร ไม่สบายหรอ นางเอกจึงบอกว่าเธอรู้สึกเมื่อยล้านิดหน่อย ซอจินก็ได้ถามถึงเรื่องวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง นางเอกก็บอกว่าเปล่าฉันแค่พูดในสิ่งที่ฉันคิดออกไป เมื่อเห็นว่านางเอกนั้นเศร้า ซอจินก็ได้ชวนเธอไปเที่ยว นางเอกก็บอกว่าไหนเธอบอกว่าต้องไปเจอพี่แชยอน ซอจินก็ได้บอกว่าวันนี้พวกเขาจะแข่งขันกันทำอาหาร และบอกว่าถ้านางเอกไปด้วยเธอจะเลี้ยงต๊อกบกกี แต่นางเอกก็ไม่ไป และตอนนั้นซูอาก็ได้เดินเข้ามา ซอจินจึงพูดว่านั่นเธอนี่ นางเอกก็เลยถามว่าเธอคือใคร ซอจินจึงเล่าว่าเธอเป็นคนที่ย้ายมา ก็สอบได้ที่หนึ่งไง ชื่ออันซูอา เหมือนจะเรียนห้องเดียวกับพระเอกซะด้วย แล้วก็บอกว่าผู้ชายห้องสามชอบเธอแบบสุดๆ แล้วซูอาก็ได้เดินเข้ามาถามนางเอกว่า เธอเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก ถ้าต้องการใช้ที่นี่ต้องทำยังไง นางเอกก็แนะนำให้เธอซื้อบัตรแล้วก็ใช้ได้เลย แล้วซอจินก็ได้เผลอพูดชมโซอาว่าดูฉลาดมากเลย นางเอกก็ถึงกับหันไปมองหน้า เมื่อเห็นว่านางเอกนั้นเริ่มไม่พอใจ เธอก็บอกว่า แต่แน่นอนว่าโซยองของเราฉลาดกว่าเยอะเลย นางเอกจึงยกกระเป๋ามาให้แล้วก็ถามว่าไหนว่าจะไปแล้วไง ซอจินก็บอกว่าใช่ แล้วจะโทรมานะ พร้อมกับเดินออกมา และก็คิดว่าฉันพูดอะไรออกไปเนี่ยทางด้านพระเอกนั้นเขาก็ได้ถามซุนจุนว่าพี่โดนซอจินทิ้งหรอ เขาก็ได้แต่ทำหน้านิ่ง และก็พูดว่าน่าจะยัง และฉันจะสารภาพรักต่อไปเรื่อยๆ จนทำให้แจฮยอนนั้นถึงกับหัวเราะออกมา พูดอะไรของนายน่ะ พวกนายนี้โดนปฏิเสธได้ไง โง่หรือจังหวะไม่ดีกันแน่ พูดไปก็หัวเราะไปและเตรียมของทำอาหารไปด้วยพระเอกจึงได้พูดกับซุนจุนว่าผมว่าผมต้องขอโทษพี่แล้วล่ะ ซุนจุนก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันเข้าใจนาย พูดเสร็จพวกเขาก็ได้เดินไปผลักแจฮยอนออกไปข้างนอก และปิดประตูทิ้งเขาไว้นอกบ้านซะงั้น แล้วก็มานั่งคุยกัน ส่วนแจฮยอนก็ตะโกนบอกว่าฉันแค่พูดความจริง แล้วซอจินก็ได้ส่งข้อความมา เขาจึงบอกว่าซอจินส่งข้อความมา พวกนายไม่อยากรู้หรอ แล้วก็บอกว่าเธอพูดเรื่องของนางเอกด้วยพระเอกก็จะไปเปิดแต่ซุนจุนก็บอกห้ามเอาไว้ แล้วก็บอกว่าถ้าเปิดประตูก็เท่ากับเราแพ้ ต้องให้เขาสำนึกซะบ้าง ดูดูไปแล้วก็น่าสงสารแจฮยอนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย พระเอกจึงได้ถามกับซุนจุนต่อว่าแจฮยอนไปสนิทกับซอจินตั้งแต่เมื่อไหร่ ซุนจุนจึงบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่ว่าแจฮยอนได้ช่วยเธอเอาไว้ เขาคงเกิดมาเพื่อช่วยคนสินะ แล้วแจฮยอนก็ได้โทรหาซอจิน และก็บอกว่าจะมาหาเธอ ซอจินก็บอกว่าอย่ามาเลย แต่ถ้ามาก็เอาช็อกโกแลตมาด้วย แจฮยอนจึงพูดกวนว่าจะบอกให้ซุนจุนเอาไปให้นะ แต่ซอจินก็บอกว่าอย่าบอกเชียวนะ ซึ่งเธอนั้นก็คอยหลบหน้าซุนจุนอยู่นั่นเอง ซอจินจึงบอกว่านายนี่ยุ่งจริงๆเลย ก่อนจะวางสายและนัดกัน แล้วพระเอกก็ได้ออกมานั่งคนเดียวเปิดดูข้อความที่เขานั้นเคยคุยกับนางเอก แต่ซูอาก็ได้ส่งข้อความมาบอกว่าฉันมาห้องอ่านหนังสือครั้งแรกไม่มีปากกาเอาปากกาคืนมา พระเอกจึงได้เอาปากกาไปคืนเธอ ซึ่งซูอาเธอก็ได้มาอ่านหนังสือที่เดียวกับนางเอก ทางด้านนางเอกเธอก็ได้แชทคุยอยู่กับซอจินและเจฮยอน เขาได้ชวนนางเอกมาเที่ยว เจฮยอนจึงบอกว่าชวนพระเอกมาด้วยดีไหม แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้ว แล้วซูอาก็ได้เดินเข้ามาถามนางเอกว่าเธอใช่มินโซยองห้อง11ไหม แล้วก็บอกว่าฉันเห็นเธออยู่กับพระเอกก่อนหน้านี้ นางเอกก็บอกว่างั้นหรอ ซูอาเธอก็ได้แนะนำตัวว่าเธออยู่ห้องเดียวกับพระเอก แล้วก็ขอยืมสายชาร์จของนางเอก นางเอกก็ได้ก้มลงหยิบให้เธอ แล้วพระเอกก็ได้เดินเข้ามาพอดี เขาได้เดินมาหาซูอา ซูอาก็บอกว่าเอามาคืนถึงที่เลยหรอ นางเอกก็ได้ลุกขึ้นมาและก็ได้สบตากับพระเอก ทั้งสองคนยืนมองหน้ากัน ซูอาก็สังเกตเห็นว่าพระเอกกับนางเอกส่งสายตาให้กัน แบบคนแอบชอบกัน ซึ่งซูอานั้นก็ได้แอบชอบพระเอกอยู่เหมือนกัน เช้ามาพระเอกก็ได้เจอกับซอจินที่มาเลือกวิชาเรียน เขาก็นึกถึงตอนนั้นที่ได้ต่อว่าซอจิน หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย พวกเขาก็ได้ปรับความเข้าใจกัน พระเอกก็ได้ถามว่าไปสนิทกับพี่แจฮยอนตอนไหน ซอจินก็บอกว่าเขาช่วยฉันไว้ตอนที่ฉันรู้สึกแปลกๆกับนางเอก พระเอกจึงถามว่านางเอกยังไม่รู้เรื่องฤดูร้อนใช่ไหม ซอจินก็พยักหน้าแบบรู้สึกผิด พระเอกจึงบอกว่าเธอจะไม่รู้เรื่องนี้เราสัญญาไว้แล้ว ซอจินจึงพูดว่าถ้าเธอไม่รู้คงดี ไม่รู้ตลอดไป พูดไปก็รู้สึกผิด ทางด้านของแจฮยอนเขาก็ได้มาทำงานที่คาเฟ่ ซูอาก็ได้เดินเข้ามาสั่งเครื่องดื่ม เมื่อเห็นหน้าซูอาเขาก็ได้ตกหลุมรักเธอโดยทันที แล้วก็ได้แนะนำตัวว่าเขาอยู่ห้อง 11 พร้อมจับมือของซูอา แล้วซูอาก็บอกว่าเธอรู้จักเขาแล้ว เพราะพระเอกเล่าให้ฟัง ส่วนนางเอกเธอก็ได้เดินมาหาอะไรกินที่คาเฟ่ นางเอกก็ได้เดินเข้ามาทักทายแจฮยอน แล้วเธอก็ได้หันไปเห็นซูอา แจฮยอนจึงพูดว่า อ๋อ เธออยู่โรงเรียนเดียวกับเราไง แล้วนางเอกก็ถามว่า พี่รู้จักด้วยหรอ เขาก็บอกว่าเพิ่งเคยเจอ เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกับพระเอก นางเอกมองไปที่เธอแบบไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ แต่แจฮยอนนั้นก็ดูเหมือนจะชอบเอามากๆ ทางด้านของพระเอกนั้นตอนนี้เขาก็กำลังเหมือนคนอกหักหมดแรงไม่มีชีวิตชีวาซะเลย ซึนจุนก็ได้เข้ามาถามว่านายเป็นอะไร พระเอกก็คิดถึงนางเอกและเรื่องของซูอาที่เขาเอาปากกาไปคืนเธอ กลัวว่านางเอกนั้นจะเข้าใจผิดสินะ แล้วเขาก็ได้พูดกับซึนจุนว่าจะทำยังไงกับชีวิตดี ซึนจุนก็บอกว่าตอนนี้นางเอกอยู่ที่คาเฟ่เขาก็ลังเลว่าจะไปดีไหมและพูดว่าเธอปฏิเสธ ซึนจุนก็บอกว่าปฏิเสธแล้วคิดว่าจะจบหรอ พระเอกจึงได้ถามว่าวันนี้คุยกับซอจินหรือยัง ซึนจุนก็บอกว่าไม่ มันอึดอัด แล้วเขาก็เดินออกไป แล้วแจฮยอนก็ได้ส่งมาบอกพระเอกว่าวันนี้หลังเลิกงานไปเล่นตู้เกมกันไหม พระเอกก็บอกว่าน่าสนุกดีนะ แล้วก็ได้มาหาแจฮยอน แจฮยอนจึงบอกว่านางเอกอยู่ด้านในน่ะ พระเอกก็ไม่กล้าเข้าไปคุยกับเธอ แจฮยอนจึงชวนพระเอกเข้าไป ซูอาไม่ได้เห็นพระเอก เธอก็ได้รีบวิ่งมาทักทายทันที และก็บอกว่าวันนี้ฉันโชคดีมากเลย แล้วถามพระเอกว่าอยากไปเดทกับฉันไหม พร้อมกับควงแขนของพระเอก แล้วนางเอกก็ได้เดินเข้ามาและเห็นเขาพอดี พระเอกก็พยายามดึงมือออกจากซูอา เพราะกลัวนางเอกนั้นจะเข้าใจผิด แล้วพระเอกก็ได้ทักทายกับนางเอก และก็ได้บอกว่าเพื่อนห้องเดียวกัน ซูอาจึงถามว่าจะไปไหนกัน ฉันจะตามไปด้วย แจฮายอนจึงตอบว่าจะไปเล่นเกม พระเอกไม่อยากจะให้เธอไปด้วย แต่เธอก็บอกว่าฉันอยากจะไป แจฮายอนก็หันมาชวนนางเอก ซึ่งนางเอกนั้นเธอก็บอกว่าเธอจะไปด้วย แจฮายอนก็บอกกับนางเอกว่านั่นมันร้านเกมนะไม่ใช่ร้านหนังสือ เมื่อมาถึงร้านเกมซูอานั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีความสุขเอามากๆ อยู่ใกล้พระเอกตลอดเลย จนนางเอกถึงกับไม่ชอบใจเอามากๆ แล้วนางเอกกับซูอาก็ได้เล่นเกมแข่งกัน นางเอกนั้นเธอก็เล่นจนชนะซูอาได้ เพราะคิดว่าฉันจะไม่ยอมแพ้เธอเด็ดขาด แจฮายอนก็ชมว่านางเอกเก่งนะเนี่ย ซูอาก็บอกว่าเธอจะเล่นอีก แจฮายอนจึงชวนไปเล่นยิงปืนกัน นางเอกกับซูอานั้นก็แข่งกันต่างคนก็ต่างไม่ยอมแพ้ แต่รอบนี้นางเอกเธอก็ดันเป็นคนแพ้ซะงั้น นางเอกเธอก็เลยใส่อารมณ์สุดๆไปเลย และคิดว่าปืนนี้พังแน่ จนแจฮายอนต้องเข้ามาบอกว่าใจเย็นสิอย่าโมโห นางเอกเธอก็บอกว่าเธอจะเล่นอีกรอบ แจฮายอนจึงพานางเอกออกไป พระเอกก็ถึงกับงงว่าพวกเธอเป็นอะไรกัน แล้วแจฮายอนก็ได้ส่งคลิปนางเอกกับซูอาให้กับซึนจุนดู แล้วก็บอกว่านางเอกกับผู้หญิงคนใหม่ไฟกันแล้ว ซึนจุนจึงได้รีบตามพวกเขามา ส่วนนางเอกกับซูอาก็ยังแข่งกันเล่นเกมยังไม่จบ พวกเธอก็ได้มาแข่งตีแบดมินตันกันต่อ ต่างคนก็ต่างไม่ยอมกัน พระเอกแจฮายอนและซอจินก็ได้แต่นั่งดู เมื่อซึนจุนมาถึงแจฮายอนจึงเรียกให้เขาเข้ามา ซอจินเมื่อเห็นหน้าซึนจุนก็ถึงกับเขิน และจู่ๆนางเอกเธอก็ได้หกล้ม พระเอกก็ได้วิ่งเข้าไปหาเธอทันที และบอกว่าจะพาเธอไปส่งโรงพยาบาล นางเอกก็ได้บอกว่าฉันไปกับซอจินได้ เจฮายอนก็ได้เข้ามาช่วยพยุงนางเอกไปโรงพยาบาล ซึนจุนก็พูดว่าวันนี้ฉันไม่น่ามาเลย พระเอกก็บอกว่าผมก็ด้วย ซึนจุนก็พูดต่อว่าที่ตรงนั้นควรเป็นของฉัน พร้อมกับมองไปที่ซอจินและเจฮายอน เมื่อกลับมาถึงบ้านนางเอกก็คิดว่าพระเอกคงจะชอบซูอาไปแล้ว มันทำให้เธอนั้นรู้สึกหงุดหงิดมาก ส่วนพระเอกนั้นเขาก็ได้แต่เป็นห่วงนางเอก แล้วก็คิดว่าวันนี้เป็นวันที่นางเอกกับซูอานั้นดูแปลกไป คิดแล้วก็ปวดหัว แล้วก็ได้มีข้อความจากซูอาส่งมา บอกว่าวันนี้เธอสนุกมาก แล้วก็ถามถึงนางเอกว่าพระเอกนั้นชอบเธอหรือเปล่า พระเอกก็ยิ้มออกมา วันต่อมานางเอกก็ได้มาทำงาน ส่วนซูอานั้นก็ได้มานั่งอ่านหนังสือ แล้วก็มีเพื่อนได้เล่าให้เธอฟัง ว่านางเอกนั้นเป็นคนขโมยเงิน ซูอาจึงได้มาหานางเอกแล้วก็ทักทายพูดกับเธอ และพยายามพูดถึงเรื่องการขโมยเงิน นางเอกเธอก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ ซูอาเลยขอโทษนางเอกที่เธอทำให้นางเอกนั้นขาเจ็บ และก็บอกว่าจะซื้ออะไรให้นางเอกดื่ม นางเอกก็เลยบอกว่าช่างเถอะ ซูอาจึงบอกว่าเธอทำแบบนี้เพราะอยากจะสนิทกับนางเอกแล้วก็เดินออกไป แต่เธอก็ดันลืมกระเป๋าเงินเอาไว้ นางเอกจึงได้แชทไปหาพระเอกให้ช่วยเอากระเป๋าเงินไปคืนซูอาหน่อย ซูอาก็ได้มาที่คาเฟ่แล้วก็ได้มาเจอกับซอจินและเจฮายอน เธอก็ได้เข้ามาถามซอจินว่าเธอเรียนที่สถาบันกวดวิชานี้ด้วยหรอ งั้นเธอก็คงได้ยินเรื่องขโมยสินะ ซอจินก็ถึงกับตกใจ ส่วนพระเอกนั้นเมื่อได้เจอกับนางเอกเขาก็มองเธอแล้วก็คิดว่าถึงเธอจะปฏิเสธเขา แต่เธอก็ยังสวยมาก นางเอกจึงบอกว่าเธอไม่มีเบอร์โทรใครเลยนอกจากพระเอก แล้วแจฮายอนก็ได้ส่งข้อความมาบอกว่ามาที่นี่เร็วซอจินดูแปลกๆ ซอจินเธอก็กลัวว่านางเอกจะรู้เรื่องนี้เลยเป็นกังวลมาก ทางฝั่งซูอาเธอก็นึกขึ้นได้ว่ากระเป๋าเงินของเธอหายไป แล้วซอจินก็ถามว่าจะบอกว่าเราขโมยกระเป๋าเงินเธอหรือไง แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้คิดแบบนั้น ซอจินก็ได้ถามว่าเธอวางแผนอะไรมา รู้อะไรมาหรอ เจฮายอนก็ได้เข้ามาห้ามเธอ ซูอาก็บอกว่าที่ถามเพราะอยากรู้ ทำไมต้องโอเวอร์ด้วย แล้วก็พูดถึงเรื่องนางเอกว่าขโมยเงิน มันทำให้ซอจินนั้นยิ่งโกรธว่ามันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย ซูอาเลยบอกว่าเพื่อนๆบอกให้เธอระวังนางเอกตอนไปที่นั่น ซอจินจึงบอกว่านางเอกไม่ได้ทำ ซูอาก็บอกว่าเธอคิดว่านางเอกก็ไม่ใช่คนแบบนั้น ซูอาเลยบอกว่าเธอขอโทษ แล้วซอจินก็ได้บอกว่าฉันเป็นคนขโมยเองแหละ แล้วก็เลิกว่านางเอกสักที นางเอกเธอก็ได้เดินเข้ามาพอดี ซอจินจึงร้องไห้ออกมา พระเอกก็ได้เข้ามาจับมือซูอาแล้วก็พาเธอออกไปข้างนอก พระเอกก็ได้บอกกับซูอาว่าที่หลังอย่าทำแบบนี้อีก มันทำให้คนอื่นเจ็บปวดได้ ซูอาเธอก็พูดว่าเธอรู้สึกผิด พระเอกบอกให้ซูอานั้นกลับบ้านดีๆล่ะ ซูอาก็ขอบใจที่พระเอกนั้นเอากระเป๋าเงินมาคืน พระเอกก็บอกว่าต้องขอบใจนางเอกต่างหาก ระหว่างที่ซูอากำลังจะเดินกลับก็มีจักรยานกำลังจะชนเธอ พระเอกจึงเข้ามาช่วยเธอไว้ และก็บอกว่าจะไปส่งเธอ มันยิ่งทำให้ซูอานั้นปลื้มพระเอกเข้าไปอีก ส่วนซอจินก็ได้สารภาพทุกอย่างให้นางเอกฟัง นางเอกเธอก็ไม่ได้โกรธเลย และก็บอกว่าเธอรู้อยู่แล้วล่ะ มันทำให้ซอจินนั้นรู้สึกสบายใจขึ้นมา และก็ขอโทษนางเอก พระเอกก็ได้เดินมาส่งซูอา เธอเลยถามพระเอกว่าอาทิตย์หน้านายว่างไหม พระเอกก็บอกว่าเขายุ่งตลอด และก็ได้เดินกลับไป แล้วนางเอกก็ได้ส่งข้อความมาขอบใจที่พระเอกนั้นได้เก็บทุกอย่างไว้เป็นความลับ เธอรู้ความจริงหมดแล้ว1สัปดาห์ต่อมาซึ่งก็เป็นวันวาเลนไทน์ เจฮายอนก็ได้ชวนพระเอกและซึนจุนทำช็อกโกแลตกันเพื่อจะให้คนที่แอบชอบ และบอกให้พระเอกนั้นเอาไปให้กับนางเอกด้วย เจฮายอนก็บอกว่านางเอกนั้นชอบช็อกโกแลตมาก แต่พระเอกก็บอกว่าเธอชอบนมกับกล้วยต่างหาก แล้วก็ถามเจฮายอนว่าแล้วพี่ล่ะจะเอามันไปให้ใคร แล้วเขาก็ยิ้มออกมาแล้วพระเอกก็ได้ออกมาเจอกับซูอา ซูอาก็ได้ให้ช็อกโกแลตกับพระเอกแล้วก็ถามว่านายยังชอบนางเอกอยู่อีกหรอ พระเอกก็ได้บอกว่าวันนี้ฉันคงไปดูหนังกับเธอไม่ได้แล้ว แล้วก็รับช็อกโกแลตนี้ไว้ไม่ได้ด้วย แล้วก็บอกว่าฉันชอบโซยอง ถึงจะโดนปฏิเสธสักกี่ครั้งฉันก็ยังชอบเธอ และยังบอกกับซูอาว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดี ซูอาจึงขอให้พระเอกนั้นรับช็อกโกแลตของเธอไป และก็บอกว่าจะเป็นเพื่อนกันต่อไป แล้วพระเอกก็ได้ขอตัวกลับ ส่วนซูอาเธอนั้นก็ได้มานั่งเศร้าและผิดหวังจากพระเอก แล้วแจฮายอนก็ได้ถือช็อกโกแลตมาให้เธอ มันทำให้ซูอานั้นยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ทางด้านซึนจุนเขาก็ได้เอาช็อกโกแลตมาให้กับซอจินเหมือนกัน ทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกันโดยที่ไม่ต้องหลบหน้ากันอีกต่อไป ระหว่างที่ซอจินกำลังจะบอกว่าชอบเขาซึนจุนก็รีบขอตัวกลับและวิ่งออกมาทันทีเพราะเขานั้นเขินมาก ทำให้ซอจินนั้นถึงกับงงว่าเขาเป็นอะไรนะ ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้มานั่งรอนางเอก แล้วเขาก็ได้มอบช็อกโกแลตให้กับเธอ แล้วก็บอกกับนางเอกว่า ฉันคิดดูแล้วว่าฉันยังชอบเธออยู่ นางเอกก็ยิ้มออกมา พระเอกก็ได้บอกต่อว่าเขาอยากทำทุกอย่างเพื่อเธอ แต่ถ้าเธอเกลียดฉัน ฉันก็อยากจะรอเธอต่อไป นางเอกก็เลยถามว่านายรอได้นานแค่ไหนหรอ พระเอกก็บอกว่านั้นฉันก็ไม่รู้ แล้วนางเอกก็ส่งช็อกโกแลตให้กับพระเอก พระเอกก็ชิมและบอกว่ามันอร่อยมาก และก็บอกกับนางเอกว่าอย่ากินของฉันไว้แค่ดูก็พอ นางเอกก็บอกกับพระเอกว่าตอนที่ปฏิเสธนายไม่ได้ติดต่อนายฉันรู้สึกผิด ฉันอยากขอบคุณที่นายชอบฉันนะ เพราะซูอาฉันจึงได้รู้ใจตัวเอง พอเห็นคนอื่นอยู่ข้างๆนายมันทำให้ฉันโมโห แล้วนางเอกก็ได้บอกพระเอกว่าคบกันเถอะ อุ๊ยน่ารักมากเลยค่ะ พระเอกนั้นก็ยิ้มออกมาแล้วก็พูดว่าขอบใจนะ แล้วก็ได้ดึงตัวนางเอกเข้าไปกอดเอาไว้ แล้วพระเอกแจฮายอนและซึนจุนก็ได้มานั่งฉลองกันที่วันนี้มันเป็นวันที่ดีสำหรับพวกเขา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักในช่วงฤดูหนาวของพวกเขา สุดท้ายแล้วมิตรภาพระหว่างเพื่อน ก็ยังคงดำเนินต่อไปด้วยความรักและความเข้าใจกัน แล้วเรื่องราวก็จบแบบ happy ending ค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ